สวัสดีครับ พบกับโอมเชียงรายเครฟิชฟาร์มครับ วันนี้เรามาอยู่ส่วนของตัวบ้านนะครับ ก็ มาอยู่ในของบ่อกุ้ง กลุ่มของกุ้งเครฟิชกุ้งก้ามแดงครับ ก็เป็น แหล่งรายได้ของผมที่ จุนเจือทั้งตัวเองและครอบครัวใน ตัวบ้านครับแล้วเป็นแหล่งอาหารที่คอยต่อยอด แล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองทำแล้วสนุกสนาน เพลิดเพลินในสิ่งที่ชอบนะครับ อันนี้ผมก็เลี้ยงกุ้งใน บ่อปูนนะครับ ท่านผู้ชมท่านฟังก็มา ให้ ได้ดูนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นงานของผม ซึ่งเอามาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ความรู้นะครับ การลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ แล้วพัฒนา ไปเรื่อยๆนะครับ ทำสิ่งไหนที่มันดีกว่าหรือ ได้ ผลกำไรหรือขาดทุนอะไรต่างๆนานาครับ โดยพื้นที่ผมตัวบ้านก็ แบ่งโซนได้หลากหลาย อันนี้ก็จะเป็นโซนของตัวบ้านนะครับ ก็จะมีพื้นที่ประมาณสัก 3-4% ของพื้นที่ทั้งหมดครับ ก็ 3-4% นะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นที่น้ำอยู่ประมาณสัก 80% ที่เหลือจะเป็นอีกประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น ทางเดินแล้วก็พื้นที่โซนของห้องน้ำที่เก็บของต่างๆ เราก็จะเน้นพื้นที่เศรษฐกิจของเราก็คือบ่อกุ้งก้ามแดงนะครับ โดยบ่อของเราก็จะเลี้ยง หอยเชอรี่สีทองเนื้อสีทองรวมกับตัวของกุ้งก้ามแดงด้วยครับ เขาก็อยู่ร่วมกันนะครับ หอยเชอรี่เขาก็ไข่ตามขอบ บ่อไข่กันเยอะ ไข่ดี ในช่วงหน้าหนาว ตัวของหอยเชอรี่สีทองก็ไม่มีปัญหาตายอะไรนะครับ ไข่ก็อาจจะ drop มา นิดนึง แต่ก็ไข่ปกติโตกินปกติการชงน้ำก็ต้อง เพราะว่าตัวของหอยกับกุ้งจะมีลักษณะเหมือนกันก็คือเป็นสัตว์น้ำสร้างเปลือก ดังนั้นแร่ธาตุต่างๆก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ พื้นที่บ่อก็จะมีพวกพื้นที่หลบซ่อนต่างๆ ซึ่งผมก็เลี้ยง ในบ่อดินด้วยครับ ก็บ่อดินก็จะตอบโจทย์เรื่องอัตราการเจริญเติบโตได้ดี โตไวใช้เวลาเลี้ยง สั้นกว่าบ่อปูน แต่ข้อเสียคือปัจจัยเรื่องศัตรูทางธรรมชาติทำให้ เราจะขาดทุน หรือได้กำไรมากน้อยก็ขึ้นอยู่ตัวของปัจจัยของศัตรูแปรผัน ส่วนของตัวบ้านจะ มีศัตรูน้อยมากก็จะเป็นแค่นกตัวเล็กๆที่จะจับมากินลูกกุ้ง ส่วนกุ้งไซส์โตก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็จัดสรรพื้นที่ไป ส่วน ใจกลางตัวนี้ของผมก็จะเป็น พื้นที่ของ สีเขียว เป็น เอา ง่ายๆก็พื้นที่สาธารณะประจำบ้าน ผมก็ปลูกไม้ผลอะไรชอบกินก็จะปลูก พื้นที่นิดเดียวผมก็จะปลูก ตรงนี้ก็จะปลูก ของ อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ละ ด้านล่างจะเป็น ต้น ผักกูด นะครับ ส่วนต้นด้านบนก็จะเป็น น้อยหน่าครับ นึกออกแล้ว <laughs> เพราะชอบกินประจำแต่ก็ลืมชื่อ ครับ ด้านล่างจะปลูกผักกูดก็จะเป็น ใช้พื้นที่ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ จัดตกแต่งมั่งนะครับ หอยเชอรี่ก็ อันนี้น้ำก็ขุ่นหน่อยครับ เพราะว่าไข่ตามขอบกัน แบบเยอะๆมาก ผมก็เก็บแจกให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเขาไปต่อยอดสร้างรายได้ของเขาไปครับ ก็มีรายได้ผมก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ทำไปขยายไปปรับเปลี่ยน อยากตกแต่งนู่นตกแต่งนี่เปลี่ยนแบบนู่นแบบนี่แล้วก็ทำได้แบบอิสระนะครับ เพราะเราก็ออกแบบชีวิตเองแล้วก็ทำในสิ่งที่ชอบสนุกสนานนะครับ อันนี้เป็นสวนสาธารณะประจำบ้าน ก็จะปลูกไม้ผลต่างๆครับ ปลูกทั้งลงดินมั่งในเข่งมั่ง แต่ผมว่าในเข่งอะดกมากครับ โดยเราก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรเรื่องปุ๋ย อะไร แล้วก็เอาจากขี้กุ้งครับ ก็เป็นระบบหมุนเวียนภายในฟาร์มครับ ก็ปลูกทุเรียน อะไรไปเผื่อวันหน้าได้กินครับ ก็เราก็จะมีอาหารที่ปลอดภัยที่อิงกับตัวของกุ้งเครฟิชที่อยู่ในหมวดของการันตีเรื่องปลอดสารเคมีครับ เพราะใช้สารเคมีร่วมไม่ได้นะครับ นี้โดยประมาณตัวบ้านครับ ก็มาแบ่งปันให้ชมครับ นี่ก็เป็นบ่อชำลูกกุ้งที่เราก็เอาหอยเชอรี่สีทองมา เลี้ยงรวมกันนะครับ ตัวบ่ออาจจะรกไปมั่งเพราะของ <laughs> เยอะแยะครับ มีพื้นที่เก็บของ อันนี้ก็ คือจับกุ้งคัดกุ้งไซส์ใหญ่ออกไปเพื่อส่งให้ลูกค้าครับ ประมาณนี้ตัวบ้านจะมีพื้นที่อยู่ประมาณ2งานกว่าๆนะครับ ก็ไม่มาก แต่เราก็จัดสรรพื้นที่ให้มัน ตรงตัวมีรายได้นะครับ แต่ยอมรับว่ารายได้ของตัวบ้านเนี่ยเยอะกว่ารายได้ของ บ่อดิน บ่อดินผมทำอยู่ พื้นที่จำนวน4ไร่นะครับ แต่รายได้น้อยกว่าบ่อปูนที่บ้าน ซึ่งมีพื้นที่2งานนะครับ 1ปีในตัวบ้านจะมีรายได้ ทั้งกุ้งเนื้อกุ้งพันธุ์อะไรต่างๆ ก็จะอยู่ประมาณ 3-4 แสน ส่วน บ่อดินพื้นที่4ไร่จะมีรายได้อยู่ประมาณแสนกว่าถึง200,000ขึ้นอยู่กับ ผลประกอบการว่าจะได้หรือขาดทุน หรือบ่อไหนจะเจ๊งมั่งหรือได้กำไรมั่ง อันนี้ก็คือตัวของบ่อดินจะมีตัวแปรผันเยอะนะฮะ นี่ต้นทุเรียนปลูกในเข่งนะฮะ ก็ไว้เป็นบางต้น ร่มเงานะครับ เป็นพื้นที่สีเขียว นี่ที่ผม จะทำบ่อใหม่นะครับ แล้วก็ทางเดินจะอยู่ด้านบน บ่อ ตอนนี้ก็รอทุบผนัง นู่นแล้วก็จะได้ทำบ่อเชื่อมกับบ่อนู่นรวมเป็นบ่อเดียวนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ว่างก็ทำนู่นทำนี่ครับ อันนี้ก็น้ำตก บ่อกุ้งผมก็จะ ใช้ปั๊มดูดตรงนี้แล้ว น้ำขึ้นตรงนี้แล้วก็จ่ายตรงนี้แล้ว วนลงมาตรงจุดนี้ครับ ก็จะเป็นน้ำตกจำลอง เอาไว้เรานั่งเล่นชมเวลาว่างนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นบ่อกุ้งกันนะครับ นี่จะเป็นด้านหน้าของตัวบ้านก็จะติดกับถนน ก็ พื้นที่ของเราทุกพื้นที่เลยใช้สอยให้ครบเบ็ดเสร็จทั้งอาหารการกิน แหล่งรายได้ครับ ก็มาแบ่งปันนะ ให้กันชมให้กันดูเผื่อไปปรับใช้ชีวิตประจำวันกันนะครับ ผมก็ชอบมาเดินเล่นตรงนี้ ยามเย็นเพราะว่ามันจะได้บรรยากาศฟีลลิ่ง <laughs> แบบ ส่วนตัวชอบเรื่องของสัตว์น้ำอยู่แล้ว ก็ได้ดูชมบ่อ ชมอะไรเล่น อะไร ในมือถืออะไรก็นั่งเล่นแถวนี้ แล้วก็ซื้อขายเทรดทองคำอะไรก็ ไปด้วยอะไรก็เพลิดเพลินไปนะครับ ว่าชีวิต ออกแบบให้อิสระเสรีง่ายง่ายๆครับ แล้วแต่เราจะปรับใช้ แล้วก็เราก็ทำชีวิต ให้สบาย ไม่ยุ่งยากครับ อาจจะเป็นคนติดบวกนิดนึงนะครับ เพราะการติดบวกก็จะมองในแง่ที่ดีขึ้นนะครับ ทำอะไรมันก็จะ ทำไปเลย แต่ถ้าเราติดลบมันก็ย้อนแย้งนู่น ทำอันนั้นว่าจะดีไหมหรือจะขาดทุนไหมมันก็ ไม่เริ่มทำสักที แต่การ คิดบวกมันจะเริ่มทำ แต่ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆว่า ทำแล้วมันได้หรือไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้เราก็เลิกทำตัวนั้นไปปรับหรือปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆครับ จนกว่า จะได้หรือว่าดีขึ้นนะครับ ก็คลิปได้ ยาวมานะครับ เดี๋ยวอัพขึ้นยาก ผมก็ขอจบการแบ่งปันชีวิต ในตัวบ้านนะครับ ให้ดูว่าแหล่งสร้างรายได้ผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กับกุ้งเครฟิชกุ้งก้ามแดงนะครับขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ